โอ้ตายละตายละ ไฟไหม้ควันมุ้งมุ้งอีกเฮ้ย
โอ้ ยังอี้ก็อันตรายกันเนี่ย
โหควันจะอีกก็อันตรายนะกะ โอ้พี่เปิ้นว่าจะไปเผาจะไปเผา ควันเนี่ยมันอันตรายนะ
เอ้าก็น้องบอกพี่ว่าจะไปเผาพี่ก็ อาสามาเผาให้เนี่ยก็กลัวน้องเหนื่อยไง
โอ้ยบัดใจ จะไปเผาคือหญ้าเผาหญ้าเผาเศษไม้ใบหญ้าเพราะมันจะทำให้เกิดฝุ่นควันมลพิษ ส่งผลเสียต่อร่างกาย และก็กระทบกับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวบ้านเฮานะ
แม่นแล้วแม่นแล้วเปิ้นว่าจะไปเผาเนี่ยเปิ้นเอาไว้ทำปุ๋ยหมักแถมมาปอนอ่ะหูเอามาปกคลุม
อุ้ย เนี่ยหันก็
เข้าใบเข้าตอกก็ถ้าเผาแล้วน่ะมันจะย้อนทำลายร่างกายและเศรษฐกิจบ้านเฮากับนี่จะไปยะเนอะพี่น้องบ้านเฮาเฮ้ย
อ๋องั้นพี่ก็ขอโทษละกันพี่เข้าใจผิดวันหลังพี่จะไม่ทำแล้วจ้า
โอ้ยอย่าไปเลยขนาดจะไปเผา
อ๋อ จะไปเผาจะไปเผาคืออย่าเผา
เมนก็เมนเนี่ย
จะไปเผาจะไปเผา
หยุดหมอกควันและอากาศพิษ เพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี